ครับแล้วตอนนี้ผมก็ได้เช่า นี่นะครับเป็นเหรียญ ข้างหน้าจะเป็นหลวงปู่เสาร์กตสีโลข้างหลังก็จะเป็นหลวงปู่มั่นนะครับแล้วก็จะเป็น ล็อกเก็ตหลวงปู่มั่นกับหลวงปู่เสาร์นะครับข้างในจะบรรจุเกศา ของท่านด้วยนะครับ
Three, two, one.
สวัสดีครับวันนี้น้องโขนเด็กเริ่มเก็บพระนะครับจะมารีวิว เหรียญหลวงปู่เสาร์กตสิงโลนะครับข้างหลังจะเป็นหลวงปู่มั่นมีโตนะครับ แล้วก็ล็อกเก็ตหลวงปู่เสาร์กับหลวงปู่มั่นนะครับ เรามาชมกันที่เหรียญก่อน อืมเหรียญแล้วก็ ล็อกเก็ตนะครับ ผมไปเช่ามาจากวัดเลียบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เสาร์กตสีโลนะครับ ข้างหลังจะเป็นหลวงปู่มั่นนะครับ มั่น มาส่องกันเลยนะครับ เนื้อท่านเนี่ย จะนูนมากเลยครับหน้าท่านเนี่ยนูนเลย จะเขียนว่ากันตสิงโล เถระเสา หลังจะเป็นภูมิทตะเถระมั่น นี่นะครับ หลวงปู่เสา ปู่มั่น กล่องก็จะเขียนนะครับ หลวงปู่เสาร์กตสิงโลหลวงปู่มั่นภูริทัตโต วัดเลียบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะครับ มารีวิวต่อกันที่ ล็อกเก็ตนะครับ ล็อกเก็ตอันนี้จะเป็นล็อกเก็ต หลวงปู่มั่นนะครับ นี่ครับ หลวงปู่มั่น ข้างหลังก็ไม่มีอะไรครับ จะเขียนว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีชาตกาล หลวงปู่มั่นภูริทัตโตวัดเลียบนะครับ ก็คือวัดเลียบจัดสร้าง แล้วก็จะเป็น พระครูกันตสิงโลเสานะครับ นี่นะครับ หลวงปู่เสา นี่นะครับ สวยมาก คือคมชัดเลยค่ะ นี่ นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทั้งทั้งสามองค์นี้นะครับโขนได้ไป เช่ามาจากวัดแม่เหยียบจังหวัดอุบล นะครับพอตอนนั้นโขนไปจังหวัด อุบลนะครับก็จะ มีทั้งเหรียญมีทั้งล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตของปู่มั่นล็อกเก็ตของปู่เสาก็จะเป็น ประมาณนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้องโขนเด็กเริ่มเก็บพระด้วยนะครับขอบคุณครับ